ได้หรอ กินเลย
โอเค
มีเพลงให้ฟังด้วยอ่ะดีจังเลยบรรยากาศเป็นมิตร
เนาะ เพราะมาก
อาหารแบบ ต้องปังมากแน่นอนเลยอ่ะรอลุ้นเลย
สีแบบ
นี่คืออะไรนะ คืออะไรนะ
อร่อย ทอดมันกุ้ง
เออทอดมันกุ้ง
ไหน
ดู
ว้าว
ก็บอกแล้วให้สั่งจานใหญ่
กินให้หมดกันเถอะ เดี๋ยวก็หมด อยู่นี่ กุ้งอยู่นี่
ครับ
นี่คือกุ้งแม่น้ำเผาสองตัวนะคะ
อ้าวนี่อ่านอยู่เหรอเนี่ย
ข้าวผัด อัดอยู่ น่ากินมากเลยอ่ะ คือมันจะมีกุ้ง มีหมึก แล้วก็มีปูบนข้าวผัดเออ
กันเชียงปูใช่เราจะมาชิมของที่อร่อยที่สุดก่อนเลยนั่นก็คือ
ใช่
ข้าวค่ะ
กุ้ง
น้ำปลาค่ะ อืม
แตงค่ะเออ
เจอแตงค่ะ
อื
มะนาวหรือเปล่า
อืม
ม นี่เราไม่ได้นัดกันใช่ไหมไม่ได้นัดกันเลยหรือว่านัดโอ้ถ้านัดอย่างนี้อย่านัดเลย
ไม่
อืมดูควันคุยคุยอ่ะคือแบบ
นี่ ดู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 ทุกคนดู แบบดูดิ เพิ่งออกจากเตามาใหม่ๆเอ้ยไม่ใช่ดิกระทะ
อืม อืม
นี่มันคืออุปกรณ์ในการแกะอะไรนะพี่คิว
แกะอันนี้แกะแกะกล้ามกรามแกะ
กุ้ง
ใช่หรือเปล่า
กล้าม ไม่รู้
มันใช้ยังไง
ใช้ไงวะ ปูครับผม น้ำพุปูโอ้ปูแท้ๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
อ่ะให้นุกหน่อย ตลาดโอ้ย
ลีลา
นี่มันคือ
ลีลาค่ะวะ
คืออะไรนะ กุ้งแม่น้ำ
จุ้ง
คือก่อนอื่นต้องซดไข่มันก่อน
อืม
อือหือ
อืม
สุดยอด แบบความมันกุ้งอ่ะ
อืม
เออคือ
ดูดิ เนื้อกุ้งอ่ะ
อันนี้น้ำจิ้ม
โคตรใหญ่เลยอ่ะ นี่ ว้ายย้อนมาแล้ว
อืม โอ้โหดูเนื้อกุ้ง โอ
ดูดิประสานไปประสานมาแบบสวยงามมา
้ อืม
ก
เซ่เซ่เซ่เอาด้วย
กินกินกิน หนึ่ง สอง สามอ้ำว้าว ว้าวว้าว
อื ม
อืมอร่อยจริง
แซ่บมาก